สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ รถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Cars ยี่สิบสี่
สวัสดีครับสองทุ่มยี่สิบเก้านาทีข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาวันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันพุธที่แปดมีนาคมนะครับเริ่มต้นกันกับผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ครับที่ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าคดีมาเก๊าแปด แปดแปด ว่านายบิ๊กหนึ่งในพี่น้องสี่บอติดต่อเข้ามาขอมอบตัวแต่มีเงื่อนไขว่าถ้ามามอบตัวต้องให้ตำรวจเนี่ยปล่อยประกันตัวเข้าไปนะซึ่งตำรวจยืนยันนะครับว่าไม่รับเงื่อนไขนี้ครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เผยถึงความคืบหน้าคดีมาเก๊าแปดแปดแปดว่าขณะนี้นายบิ๊กพี่น้องตระกูลสี่บอมีความพยายามที่จะติดต่อเข้ามาขอมอบตัวโดยยื่นเงื่อนไขว่าจะต้องได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแต่ว่าตำรวจไม่รับเงื่อนไขนี้ ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นๆยังไม่มีการติดต่อเข้ามาอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังมีนายปิ๊กนะครับเป็นคนสนิทของนายบิ๊กเป็นคนที่ว่าจ้างสองพริตตี้สาวให้มาแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงมาเก๊าแปดแปดแปดรวมถึงเป็นคนไปว่าจ้าง เอ็ม ซี King Rapper ให้มาแต่งและมาร้องเพลงมาเก๊าแปดแปดแปดด้วยนายปิ๊กคนนี้ครับจะติดต่อเข้ามาพบตำรวจตามหมายเรียกครั้งที่สองวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายสองโมง อีกด้านดาราสาวคุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์นะครับที่ตำรวจเดินทางไปขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ไต้หวันคุณดิวจะเดินทางกลับไทยในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้เบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทางคาดว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามกำหนดการเดิมครับ เจ้าของร้านโจ๊กชื่อดังเข้ามามอบตัวแล้วนะครับหลังจากซิ่งรถเบนซ์ไปชนคนกวาดถนนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นขับรถหลบหนีเจ้าตัวอ้างว่ามืดมองไม่เห็นตอนนั้นตกใจกลัวก็เลยหนีกลับบ้านทันทีครับ นี่เป็นสภาพรถเบนซ์สีดำของนายธนวัฒน์เจ้าของร้านโจ๊กชื่อดังนะครับหลังจากที่ขับรถไปชนคนกวาดถนนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา จะเห็นบริเวณวงกลมสีแดงๆนะครับว่าสภาพรถนี่คือกระจกแตกนะครับกันชนด้านหน้าซ้ายมีการเฉี่ยวชนกระจกด้านซ้ายมีรอยแตกร้าวเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแยกคลองเจ๊กถนนรามคำแหงก่อนที่นายธนวัฒน์เนี่ยจะลงจากรถไปดูผู้บาดเจ็บแต่กลับขึ้นรถ แล้วอ้างว่าด้วยความตกใจขับรถหลบหนีกลับบ้านไปทันที ล่าสุดนายธนวัฒน์คนนี้เข้าไปมอบตัวกับตำรวจสน.บางชันพร้อมกับสารภาพว่าตนขับรถมุ่งหน้าไปยังตลาดบางกะปิแต่พอถึงจุดเกิดเหตุมืดมองไม่เห็นก็เลยขับรถชนคนกวาดถนนด้วยความกลัวจึงขับรถหนีไปแต่พอตั้งสติได้จึงเข้ามามอบตัวการตำรวจแจ้งข้อหาทั้งขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสข้อหาทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายแล้วก็ไม่หยุดให้การช่วยเหลือไม่แสดงตนต่อเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับเบื้องต้นมีการนัดให้นางสาวพัสรินซึ่งเป็นคนเจ็บเป็นพนักงานกวาดถนนของเขตสะพานสูงมาพูดคุยกับเสี่ยเจ้าของร้านโจ๊กเพื่อชดใช้เยียวยาค่าเสียหายกันต่อไปครับ เตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับมีสองวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันจะเอามาเติมรถแต่ว่าเอาน้ำมันใส่ถุงร้อนหรือว่าถุงพลาสติกปรากฏว่าไปโดนกับบุหรี่เข้าไฟลุกท่วมทั้งตัวบาดเจ็บครับ นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด อุ้มวัยรุ่นผู้บาดเจ็บออกมานะครับในสภาพที่จะเห็นตามแขนมีร่องรอยถูกไฟลวกถูกไฟไหม้นะครับ เหตุการณ์นี้ได้รับบาดเจ็บไฟลุกท่วมทั้งตัวครับก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลกันโดยเพื่อนของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่านายณัฐพงษ์และนายวันชัยสองคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มแต่ว่าใส่ถุงพลาสติกเมื่อทั้งคู่ขี่รถมาถึงจุดที่พวกตนกำลังนั่งเล่นนายณัฐพงษ์ได้จุดบุหรี่ให้กับนายวันชัยจากนั้นมีการเหวี่ยงถุงน้ำมันเล่นจนถุงไปโดนกับบุหรี่ทำให้น้ำมันในถุงระเบิดนะครับไฟลุกท่วมตัวทั้งสองคนก่อนจะวิ่งไปคลุกกับพื้นทราย ด้านนางสาวลูกตาลคนที่ถ่ายคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ เห็นการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงดังจากหน้าบ้านก็เห็นน้องทั้งสองคนถูกไฟไหม้แล้วโดยมีหนึ่งคนที่วิ่งเข้ามาในบ้านตนก็เลยช่วยกันราดน้ำให้จากนั้นก็มีพลเมืองดีขับรถผ่านมาช่วยกันอุ้มนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดมีรายงานว่าทั้งคู่อาการปลอดภัยแล้วครับ ไปดูปฏิบัติการค้นร้านค้าชื่อดังที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันบ้างนะครับพบว่ามีบุหรี่เถื่อนมีเหล้าเถื่อนและมีบุหรี่ไฟฟ้าเพียบครับ การปฏิบัติการครั้งนี้ได้เข้าไปตรวจสอบร้านค้าสามแห่งนะครับพบของกลางเป็นบุหรี่หนีภาษีสุราหนีภาษีและบุหรี่ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก สำหรับการตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีผู้ประกอบการในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากธุรกิจบุหรี่เถื่อนและสุราหนีภาษีจึงรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมครับก็เลยไปขอให้กรมการปกครองช่วยตรวจสอบหน่อย นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ช่วยราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองเปิดเผยว่าประเทศไทยได้รับความเสียหายจากปัญหาการลักลอบนำสินค้าหนีภาษีเข้ามาขายในประเทศปีละไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทกรมการปกครองจึงดำเนินการตามหน้าที่เพื่อไม่ให้ร้านเหล่านี้กลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง และกรณีดังกล่าวเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินด้วยซึ่งพนักงานฝ่ายปกครองจะประสานสำนักงานปปงเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไปครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้รัฐจะตรึงราคาก๊าซ แอล พี จี หรือว่าก๊าซหุงต้มไว้ให้แพงเท่าเดิมนะครับหลังจากที่ผ่านมามีการขึ้นราคาเป็นขั้นบันไดมาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับย้ำว่าห้ามเอาถังก๊าซหุงต้มไปเติมที่ปั๊มเด็ดขาดครับ คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.มีมติให้คงราคาขายปลีก แอล พี จี ขนาดถัง สิบห้า กิโลกรัม อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ เพื่อบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพ พร้อมกับสั่งหน่วยงานกำกับดูแลสถานีบริการก๊าซ แอล พี จี ไม่ให้มีการลักลอบเติมก๊าซสำหรับรถยนต์ลงไปในถังก๊าซหุงต้มกบง.ยังเห็นชอบให้กระทรวงพลังงานขอความอนุเคราะห์ปตท.ตรึงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ทั่วไปนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเจ็ดบาทห้าสิบเก้า สตางค์ส่วนรถแท็กซี่ที่อยู่ในโครงการ เอ็น จี วี เพื่อลมหายใจเดียวกันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์โดยจะคงราคาไว้เป็นเวลา สาม เดือนมีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ ชาวเกาหลีใต้ได้ร่วมกันเดินขบวนเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลนะครับเรียกร้องสิทธิสตรีในด้านต่างๆครับ ชาวเกาหลีใต้หลายร้อยคน นัดกันเดินขบวนในกรุงโซลวันนี้นะครับเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลโดยคนที่เข้าร่วมการเดินขบวนดังกล่าวมีทั้งผู้หญิงและมีทั้งผู้ชายที่เป็นสมาชิกสหภาพพลเรือนและแรงงานในเกาหลีใต้ กลุ่มผู้ชุมนุมได้เรียกร้องให้รัฐบาลส่งเสริมสิทธิและแก้ไขปัญหาหลายๆด้านของสตรีในเกาหลีใต้ทั้งในเรื่องของการทำงานการศึกษาและโอกาสต่างๆในสังคมให้เท่าเทียมกับผู้ชาย ในทุกวันนี้ผู้หญิงวัยทำงานของเกาหลีใต้ยังคงเผชิญกับปัญหาเรื่องความเท่าเทียมกันเนื่องจากผู้หญิงยังคงได้รับเงินค่าจ้างมีโอกาสความก้าวหน้าในหน้าที่การงานน้อยกว่าผู้ชายนะครับซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงหวังว่าการเดินขบวนในครั้งนี้จะทำให้สังคมเล็งเห็นถึงปัญหาของผู้หญิงในเกาหลีใต้และให้สังคมเลิกการกีดกันสิทธิและให้โอกาสกับผู้หญิงมากขึ้นด้วยครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าก็สิบสตาร์บันเทิงติดตามกันกับคุณพิชาพัชรวรรณครับ
หนึ่งวันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเริ่มตีซี้หนึ่งเมษายนแล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้สิบนาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อ เราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึงตัวตน
หนูก็ไปกะ
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๋วตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ อยู่ด้วยกันวันพุธกลางสัปดาห์ค่ะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันจ้ะข่าวแรกของเรามาที่ข่าวดราม่าเรื่องรอยสักของสาวลิซ่า BLACKPINK กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าก็มีบางคนมองว่าไม่เหมาะสมค่ะ ล่าสุดเพื่อนสนิทอย่างสาวเดียนาฟลีโปออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ออกโรงปกป้องเพื่อนรักนะคะสำหรับนักแสดงสาวสวยเดียนาฟลีโปเพราะว่าหลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK เนี่ยเจอกระแสดราม่าเรื่องรอยสักค่ะ ถูกติงว่าไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ งานนี้สาวเดียนาก็เลยบอกค่ะว่าโลกเนี่ยก็เปิดกว้างแล้ว ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นกับรอยสัก การสักไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ ก็อยากให้มองเป็นเรื่องของศิลปะค่ะ ส่วนอีกประเด็นที่แฟนๆบางกลุ่มเนี่ยบอกว่าบัตรคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ราคาสูงนั้น เดียนาก็ยอมรับเลยค่ะว่าแพงจริงแต่เพื่อเพื่อนเนี่ยก็พร้อมจะกดบัตรสู้แล้วก็ support เต็มที่ค่ะ
แหมอันนี้โลกก็เปิดกว้างแล้วเนาะคือจริงๆทุกอย่างมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ารอยสักหรือไม่สักนะคือแบบก็อยากให้ทุกคนมองในกว้างขึ้นการสักก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคือมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเราไม่ได้คุยกันเรื่องเครียดๆเลยอะแต่เดียคิดว่าน้องอะตามอ่านตลอดนะเห็นอย่างนั้นเดียว่าเขาตามเช็คตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็คงพอรับรู้บ้างแต่ว่าพวกเราก็จะเป็นแนวแบบให้กำลังใจ cheer up กันมากกว่าว่าเอ้ยอย่ารับสารที่ทำให้เรา toxic เลยโอ้บัตรแพงจริง เงินเดือนทั้งเดือนเลยนะแต่เราก็รักน้องอะเราก็สู้ไงเราก็เออเราก็พร้อม support
มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่านะคะของพระเอกยุค เก้าสิบ อย่างเรย์แมคโดนัลล์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยย้อนไปเล่าถึงฉาก love scene ที่เคยเล่นกับสาวอ้ำพัชราภานะคะ ก็มีการเล่นนอกบทด้วย งานนี้ก็เลยโดนทัวร์ลงยับเลยทีเดียวค่ะ ถูกโซเชียลวิจารณ์สนั่นเลยนะคะ เมื่ออดีตพระเอกยุค เก้าสิบ เรย์แมคโดนัลล์ออกมาย้อนเล่าฉาก love scene กับนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภา ที่เคยแสดงร่วมกันในภาพยนตร์ที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะโดยหนุ่มเรย์เนี่ยก็เล่าไว้ในรายการหนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นฉากสารภาพรัก แต่มีการแอบเล่นนอกบทค่ะ เพราะว่าเบื้องหลังฉากนี้เนี่ยไม่ได้มีการเตรียมกันไว้ก่อนเลยนะคะ พอเข้าฉากจริงก็เลยเล่นจริงจูบจริง และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ร่วมงานกับสาวอ้ำอีกเลยค่ะ ซึ่งหลังจากชาวเน็ตได้ฟังเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มองว่าไม่สมควรนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการฉวยโอกาส ถึงแม้ว่าจะเป็นการแสดงก็ตาม แต่ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้รู้ล่วงหน้า ถือเป็นการละเมิดแล้วก็ไม่ให้เกียรติสาวอ้ำค่ะ ข่าวแบบว่าดราม่ากันไปแล้วเปลี่ยนมาเป็นข่าวเมาส์กันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่ามีเพจหนึ่งค่ะเขาออกมาเมาว่ามีหนุ่มคนหนึ่งชื่อออกแมนแมนเนี่ยทำสาวท้องนะคะหวยได้ไปออกที่ชัยชาตโยดมค่ะเรื่องนี้ทำเอาเจ้าตัวเกือบกั้นขำไม่อยู่เลยนะคะแล้วก็รีบปฏิเสธเลยว่าเขาไม่ใช่คนในข่าวแน่นอนค่ะ ออกมาปฏิเสธข่าวลือนะคะว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนหลังเพจดังเนี่ยเปิดคำใบ้ค่ะว่ามีหนุ่มชื่อแมนแมนทำสาวท้องซึ่งชาวเน็ตก็เดากันไปต่างๆนานานะคะว่าเป็นหนุ่มชายชาตโยดมที่อาจจะเป็นหนุ่มแมนแมนคนนั้นหรือเปล่างานนี้หนุ่มชายยืนยันเลยนะคะว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนเพราะว่าเวลาไปไหนเนี่ยก็ต้องมีวิกกี้ไปด้วยทุกที่ส่วนตัวเชื่อว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ติดใจค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ยังคลั่งรักภรรยาอยู่เลยค่ะ
สงสารผู้ชายคนนั้นมาก แต่ไม่ใช่หนูแน่นอน <laughs> ไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันน่ะคือชีวิตชายทุกวันนี้เนี่ยนะก็คือมีแค่ไปทำงานแล้วก็กลับบ้านอยู่กับลูกกับภรรยาแค่นั้นเลยถ้าชายใจไม่ซีเรียสเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วชายเชื่อว่าแบบอย่างกี้ก็คงไม่มีแม้แต่ความสงสัยแม้แต่นิดเดียวว่ามันจะเกิดขึ้นกับชายกับกี้หรือเปล่า ไม่มีแน่นอนของชายคือไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดอยู่กับกี้ตลอดแล้วที่ที่ไปต่างประเทศก็ไปด้วยกัน กลับมาก็น่าจะมีเคลียร์กับแต่กับภรรยานั่นแหละเคลียร์บัตรเครดิต
ส่วนข่าวนี้นะคะใครที่มีความฝันห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าค่ายเพลงอย่าง อี ยี่สิบเก้า Music Identities นะคะเปิดรับออดิชั่นหาศิลปินดวงใหม่มาประดับวงการค่ะ หากคุณคือคนที่มีฝันมี passion และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ต้องไม่พลาดกับโปรเจกต์นี้เลยนะคะ อี ยี่สิบเก้า Music Identities Audition สองพันยี่สิบสาม Show Your Identity ค่ะ พร้อมปั้นศิลปินหน้าใหม่เข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณเป็นคนที่มีความฝันก็มาสมัครออดิชั่นกันได้ เพียงมีอายุตั้งแต่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ทั้งศิลปินเดี่ยวศิลปินกลุ่มหรือว่าจะเป็นวงดนตรีก็ได้นะคะ อัปโหลดคลิปวิดีโอแนะนำตัวแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวสมัครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ยี่สิบเก้า มิวสิกไอเดนติตี้ ดอท คอม เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ เก้า มีนาคม จนถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้ หนึ่ง เดือนเต็มๆค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ อี ยี่สิบเก้า Music Identities ไม่แน่นะคะ ศิลปินคนต่อเอ่อคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนว rom-com romantic comedy นะคะวันนี้เรามีซีรีส์จีนที่ไม่อยากให้พลาดเลยกับเรื่อง Hi Venus ไปดูกันค่ะ
วันนี้ยังอยู่กับ ยี่สิบเก้า Shopping นะคะ ทิพย์ขอรับบทเป็นคุณหมอสักแป๊บหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังอินมาก ฟินมาก แล้วก็จิกหมอนมาก ๆ กับซีรีส์จีน romantic comedy เรื่องบังเอิญพบรัก Hi Venus
ผมเป็นผอโรงพยาบาลอานซิง
มันบังเอิญเกินไปไหมเนี่ย
โอ้ยคุณผู้ชมแค่ชมตัวอย่างแค่นี้ก็รู้สึกว่าอินแล้วก็จิกหมอนมากๆนะคะ เราไปลุ้นกับความรักของคุณหมอแบบเต็มๆกันได้ทั้งภาคไทยและก็ซับไทยได้ที่ Mono Max เลยนะคะ กับแพ็กเกจ Mono Max หนึ่ง ปี สมัครวันนี้แถมฟรีให้อีก สาม เดือน รวมเป็น สิบห้า เดือนวันนี้จ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และยังชมพร้อมกันได้ถึง สอง อุปกรณ์ แพ็กเกจพิเศษต้องรีบสมัครเข้ามานะคะ ก่อน สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะ โทรเลยนะคะที่ หนึ่งสี่เก้าห้า
ให้คะแนนพระเอกแบบเต็มสิบไม่หักเลยนะคะ ใครอยากจะดูแบบเต็มๆรีบสมัครกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ขอบคุณครับคุณดิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ